ตอนหนึ่ง ทฤษฎีสัมพัทธภาพกับการเดินทางข้ามเวลา หากเราจะพูดถึงความลับอันน่าตื่นเต้นที่สุดของจักรวาลนั่นคือเวลา มโนทัศน์ที่ดูเหมือนจะง่ายดายแต่กลับซ่อนความซับซ้อนอันน่าพิศวงไว้เบื้องหลังวันนี้ เราจะดำดิ่งสู่ห้วงลึกแห่งทฤษฎีสัมพัทธภาพและสำรวจปริศนาของการเดินทางข้ามเวลา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักฟิสิกส์อัจฉริยะผู้เปลี่ยนแปลงโลกวิทยาศาสตร์ ได้เปิดเผยความจริงอันน่าทึ่งที่ว่าเวลาไม่ใช่สิ่งคงที่ตายตัว แต่กลับเป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงได้ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของเขาบอกเราว่าเวลาสามารถชะลอลงได้ขึ้นอยู่กับความเร็วและแรงโน้มถ่วง จินตนาการภาพนักบินอวกาศที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้แสง เขาจะพบว่าเวลาผ่านไปช้ากว่าคนบนโลกนี่เรียกว่า การขยายเวลา time dilation ซึ่งไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เป็นความจริงทางฟิสิกส์ที่พิสูจน์แล้วด้วยนาฬิกาอะตอมที่มีความแม่นยำสูง ลองคิดดู หากคุณเดินทางด้วยยานอวกาศที่เร็วมาก เมื่อกลับมายังโลกคุณจะพบว่าเวลาผ่านไปน้อยกว่าคนที่อยู่บนโลกนี่ คือความมหัศจรรย์ของฟิสิกส์ที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเรา แต่การเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่เรื่องง่าย มีอุปสรรคทางฟิสิกส์มากมายที่ขวางกั้นกฎของธรรมชาติดูเหมือนจะปิดกั้นความฝันอันน่าตื่นเต้นนี้ ทฤษฎีสัมพัทธภาพบอกเราว่าวัตถุที่มีมวลไม่สามารถเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงได้ และนี่คือข้อจำกัดแรกของการเดินทางข้ามเวลา แต่นักวิทยาศาสตร์ยังคงไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงค้นคว้าและสำรวจช่องโหว่ของฟิสิกส์ค้นหาความเป็นไปได้ที่จะทะลุทะลวงขีดจำกัดของเวลาบางทฤษฎีกล่าวถึงรูหนอน wormholes ที่อาจเป็นประตูสู่การเดินทางข้ามเวลา เรายังมีอีกมากมายที่จะค้นหาความลับของจักรวาลยังคงรอคอยการเปิดเผย และนี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจอันน่าตื่นเต้น ตอน สอง พาราด็อกของการเดินทางข้ามเวลา การเดินทางข้ามเวลาไม่ได้เป็นเพียงความท้าทายทางฟิสิกส์ แต่ยังเป็นปริศนาทางตรรกะที่น่าสนใจที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เรียกว่า พาราด็อกของการเดินทางข้ามเวลา ซึ่งจะทำให้คุณหมุนควงไปกับความคิดที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ลองนึกภาพว่าคุณเดินทางย้อนกลับไปในอดีตและพบกับตัวเองก่อนหน้านี้นี่คือ พาราด็อกของคนคู่เดียวกัน Grandfather Paradox สถานการณ์ที่น่าสนับสนุนคือหากคุณย้อนเวลาไปและทำให้ปู่ของคุณไม่สามารถมีลูกได้แล้วคุณจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นักฟิสิกส์ทฤษฎีหลายคนพยายามแก้ปริศนานี้บางทฤษฎีเสนอว่าจักรวาลมีหลายมิติและการเดินทางข้ามเวลาจะสร้างเส้นเวลาคู่ขนาน parallel timelines ซึ่งจะไม่กระทบกับเส้นเวลาเดิมราวกับว่าคุณกำลังสร้างจักรวาลใบใหม่ทุกครั้งที่เดินทางข้ามเวลา อีกพาราด็อกที่น่าสนใจคือพาราด็อกของการส่งข่าวสาร Causal Loop Paradox จินตนาการว่าคุณได้รับสมุดบันทึกจากตัวเองในอนาคตแล้วคุณก็ส่งสมุดนั้นกลับไปยังตัวเองในอดีต แต่แรกเริ่มเดิมที่สมุดเล่มนี้มาจากที่ใด นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าธรรมชาติของจักรวาลมีกลไกป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางตรรกะเหล่านี้ บางทฤษฎีเสนอว่าหากคุณพยายามเปลี่ยนแปลงอดีตจักรวาลจะปรับตัวเองเพื่อรักษาความสมดุล ความจริงที่น่าตื่นเต้น คือแม้เราจะยังไม่สามารถเดินทางข้ามเวลาได้แต่ทฤษฎีและการทดลองทางฟิสิกส์ยังคงผลักดัน เราให้เข้าใกล้ความเป็นไปได้นี้มากขึ้นเรื่อยๆ ความลับของจักรวาลยังคงรอคอยการค้นพบ ตอน สาม ผลกระทบทางฟิสิกส์ของการเดินทางเวลา การเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แต่ยังเป็นปริศนาทางฟิสิกส์ที่ท้าทายความเข้าใจของเราอย่างที่สุดผลกระทบทางฟิสิกส์ของการเดินทางเวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เราเคยรู้จัก จินตนาการพลังงานมหาศาลที่จำเป็นต้องใช้ในการเดินทางข้ามเวลานักฟิสิกส์คำนวณว่า พลังงานที่ต้องการเพียง เพื่อสร้างช่องทางเวลาเล็กๆ จะเทียบเท่ากับพลังงานที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมาหลายล้านปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเดินทางข้ามเวลาจึงยังคงเป็นเพียงความฝัน ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์บอกเราว่าพื้นที่และเวลาไม่ใช่สิ่งคงที่แต่เป็นสิ่งที่อ่อนตัว และสามารถดัดแปลงได้ราวกับผ้าใบที่สามารถบิดงอและยืดหยุ่นแรงโน้มถ่วงสามารถโค้งงอพื้นที่และเวลาได้ ซึ่งอาจเป็นกุญแจไขไปสู่การเดินทางข้ามเวลา ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจคือหลุมดำ ซึ่งมีแรงโน้มถ่วงแรงมากจนกระทั่งแสงยังหนีไม่พ้นนักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าหลุมดำอาจเป็นประตูสู่มิติอื่น หรือแม้กระทั่งการเดินทางข้ามเวลาแต่การเข้าใกล้หลุมดำจะทำให้วัตถุถูกฉีกขาดอย่างไม่ต้องสงสัย การสั่นคลอนของโครงสร้างพื้นฐานของอวกาศเวลา Space-Time จะสร้างผลกระทบที่ไม่อาจคาดเดาได้หากเราสามารถเดินทางข้ามเวลาได้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพลังงานและมวลของเรา การสั่นสะเทือนเล็กน้อยในโครงสร้างนี้ อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล ความเป็นไปได้ทางฟิสิกส์ยังคงเป็นปริศนาบางทฤษฎีเสนอว่าการเดินทางข้ามเวลาอาจเป็นไปได้แต่มีข้อจำกัดที่เราต้องค้นหา และทำความเข้าใจเส้นทางสู่การเดินทางข้ามเวลายังคงเป็นเส้นทางแห่งความท้าทายและความลึกลับ ตอน สี่ แนวคิดการเดินทางข้ามเวลาในทฤษฎีวิทยาศาสตร์ การเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่เพียงแค่ความฝันในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นแนวคิดที่นักวิทยาศาสตร์จริงจังศึกษามาอย่างต่อเนื่อง มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามเวลา ทฤษฎีแรกคือรูหนอน wormholes ซึ่งเป็นเส้นทางลัดในอวกาศ เวลาจินตนาการว่าเราสามารถสร้างช่องทางที่เชื่อมต่อระหว่างจุดสองจุดในอวกาศได้โดยตรงเสมือนการพับกระดาษแล้วแทงรูผ่านนักฟิสิกส์ทฤษฎีเช่นมิเชโอคากุเชื่อว่านี่อาจเป็นกุญแจสู่การเดินทางข้ามเวลา ทฤษฎีที่สองเกี่ยวข้องกับการม้วนของอวกาศเวลา Space-Time Warping ซึ่งเสนอว่าเราอาจสามารถดัดแปลงพื้นที่และเวลาให้โค้งงอได้ด้วยพลังงานมหาศาลและเทคโนโลยีขั้นสูงเราอาจสร้างเส้นทางลัดข้ามเวลาได้ ทฤษฎีที่สามคือ เครื่องจักรเดินทางเวลา แบบที่นักฟิสิกส์คาร์ลแซกเคยเสนอโดยใช้แนวคิดของเส้นเวลาแบบวงแหวนที่สามารถสร้างเส้นทางวนกลับไปยังอดีตได้แต่ต้องใช้พลังงานมหาศาลและเทคโนโลยีที่เรายังไม่มี นักวิทยาศาสตร์บางคนยังเสนอแนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนาน ที่ว่าอาจมีจักรวาลอื่น ๆ ที่มีเวลาไหลแตกต่างกันการเดินทางระหว่างจักรวาลอาจเป็นหนทางหนึ่งของการเดินทางข้ามเวลา แต่ความท้าทายที่สำคัญคือพลังงานและเทคโนโลยี การสร้างอุปกรณ์เดินทางข้ามเวลาต้องการพลังงานมากกว่าที่มนุษยชาติผลิตได้ในตอนนี้หลายเท่านับนี่คือเหตุผลว่าทำไมการเดินทางข้ามเวลายังคงเป็นเพียงความฝัน อย่างไรก็ตามประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์สอน เราเสมอว่าวันนี้ที่เป็นไปไม่ได้อาจกลายเป็นความจริงในวันพรุ่งนี้ ตอน ห้า นักวิทยาศาสตร์กับความฝันแห่งการเดินทางเวลา ความฝันเรื่องการเดินทางข้ามเวลาไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการของนักเขียนวิทยาศาสตร์ แต่กลับเป็นเป้าหมายที่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำทั่วโลกกำลังทุ่มเทค้นหาอย่างแท้จริง แต่ละคนมีแนวคิดและทฤษฎีที่น่าตื่นเต้น และท้าทายความเป็นไปได้ของจักรวาล มิเชโอ คากุนักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวอเมริกันมองว่าการเดินทางข้ามเวลาอาจเป็นไปได้ผ่านรูหนอน เขาเชื่อว่าหากเราสามารถสร้างช่องทางลัดในอวกาศ เวลาการเดินทางข้ามยุคอาจกลายเป็นความจริง แต่ต้องใช้พลังงานมหาศาลและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่าปัจจุบันมาก สตีเฟน ฮอว์คิง นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษผู้โด่งดังเคยเสนอทฤษฎีว่าการเดินทางข้ามเวลาอาจทำได้แต่มีข้อจำกัดทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อน เขาเตือนถึงพาราด็อกซ์ต่างๆที่อาจเกิดขึ้น และความเป็นไปได้ที่ธรรมชาติจะป้องกันการเปลี่ยนแปลงเส้นเวลา เคิร์กทอนนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันผู้ได้รับรางวัลโนเบลได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการเดินทางเวลา เขาเชื่อว่าหากเราสามารถสร้างอุโมงค์เวลาที่เสถียรได้การเดินทางข้ามเวลาอาจไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ยังคงค้นคว้าและท้าทายขีดจำกัดของความรู้พวกเขาใช้เครื่องมือล้ำสมัย เช่นเครื่องเร่งอนุภาคและกล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์ย้าย เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของจักรวาล แต่ละทฤษฎีแต่ละแนวคิดล้วนเป็นก้าวเล็กๆที่นำเราใกล้เข้าไปสู่การเปิดเผยความลับของเวลานักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ ไม่เคยหยุดค้นหาไม่เคยหยุดตั้งคำถามและไม่เคยหยุดฝันถึงสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ตอน หก เส้นเวลาและความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด เส้นเวลาคือปริศนาที่น่าค้นหายิ่งกว่าการเดินทางข้ามเวลาเสียอีก หากเราจินตนาการว่าเวลาเป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลไปข้างหน้า แต่ในโลกของฟิสิกส์ เส้นเวลาอาจมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิด ทฤษฎีเส้นเวลาแบบคู่ขนาน Parallel Timelines เสนอว่าอาจมีจักรวาลหลายใบที่ดำเนินไปพร้อมกันในแต่ละจักรวาลเหตุการณ์อาจแตกต่างกันออกไปราวกับว่าทุกการตัดสินใจสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่า เส้นเวลาไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นเหมือนใยแมงมุมที่มีการเชื่อมต่อและสานกันอย่างซับซ้อนการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในอดีตอาจส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่ออนาคต ทฤษฎีควอนตัมเปิดเผยว่าอนุภาคขนาดเล็กสามารถดำรงอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันนี่เป็นใบเบิกทางสู่ความเป็นไปได้ที่ว่าเวลาอาจไม่ได้เป็นเส้นตรงเพียงอย่างเดียว จินตนาการถึงโลกที่ซ้อนทับกันที่ซึ่งการกระทำของเราในปัจจุบันอาจส่งผลกระทบย้อนกลับไปในอดีต หรือการตัดสินใจในปัจจุบันอาจสร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาความเป็นไปได้ดูจะไร้ขีดจำกัด แม้เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้แต่ทฤษฎีเหล่านี้ เตือนเราว่าจักรวาลนี้มีความลึกลับและซับซ้อนมากกว่าที่เราเคยคิดทุกการค้นพบใหม่ๆ ล้วนท้าทายความเข้าใจเดิมของเรา เส้นเวลายังคงรอคอยให้เราค้นหาสำรวจและตีความ ตอน เจ็ด ผลกระทบทางจิตวิทยาของการเดินทางเวลา การเดินทางข้ามเวลาไม่ใช่เพียงความท้าทายทางฟิสิกส์ แต่ยังเป็นปริศนาทางจิตวิทยาที่น่าหวาดเสียวหากเราสามารถย้อนกลับไปในอดีต หรือก้าวไปในอนาคต เราจะเผชิญกับความท้าทายทางอารมณ์ และจิตใจอย่างที่ไม่เคยคาดคิด จินตนาการว่าคุณพบกับตัวเองในอดีตคุณจะรู้สึกอย่างไร ความทรงจำประสบการณ์และความรู้สึกจะกระทบกันอย่างไร นักจิตวิทยาเชื่อว่านี่จะเป็นประสบการณ์ที่สั่นคลอนจิตใจอย่างรุนแรง การเผชิญหน้ากับตัวเองในช่วงเวลาที่แตกต่างอาจทำให้เกิดความขัดแย้งทางจิตใจที่ไม่อาจคาดเดา หากคุณสามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้คุณจะเลือกทำหรือไม่ ความรับผิดชอบที่ตามมาจะมหาศาลการตัดสินใจเพียงเล็กน้อยอาจส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อชีวิตของคุณและผู้อื่นนี่ คือความท้าทายทางจริยธรรมที่น่าสะพรึงกลัว นักปรัชญาตั้งคำถามว่าหากเรารู้อนาคต เราจะยังคงมีเสรีภาพในการตัดสินใจหรือไม่ ความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอาจทำลายความเป็นธรรมชาติของการเลือกและการตัดสินใจ ภาวะทางจิตใจที่เกิดจากการเดินทางข้ามเวลาจะซับซ้อนอย่างที่สุด การเผชิญหน้ากับความทรงจำความผิดหวังและโอกาสที่พลาดไปอาจกลายเป็นภาระทางจิตใจที่หนักหนาสาหัสคน เราอาจไม่พร้อมรับมือกับความจริงที่ซ่อนอยู่ในเส้นเวลา แต่ในขณะเดียวกันความอยากรู้ของมนุษย์ ก็ยังคงผลักดันเราให้สำรวจค้นหา และท้าทายขีดจำกัดของความเป็นไปได้ต่อไป ตอน แปด เวลากับวรรณกรรมวิทยาศาสตร์ การเดินทางข้ามเวลาไม่เคยเป็นเพียงแค่ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของนักเขียน และศิลปินวรรณกรรมวิทยาศาสตร์ ได้สำรวจความเป็นไปได้ของเวลาในมิติที่เกินกว่าความเป็นจริงทางฟิสิกส์ เอช จี Wells กับนวนิยายชั้นคลาสสิก เครื่องจักรเวลา เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการสำรวจแนวคิดการเดินทางข้ามเวลาเขาจินตนาการถึงเครื่องจักรที่สามารถพาผู้ใช้ย้อนกลับไปในอดีตและก้าวไปในอนาคตงานเขียนนี้ ได้จุดประกายจินตนาการของนักวิทยาศาสตร์และนักเขียนทั่วโลก อิชิโร่ ฮายาชิกับนวนิยายญี่ปุ่นที่สำรวจแนวคิดเส้นเวลาคู่ขนาน นำเสนอมุมมองที่ว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในอดีตอาจสร้างผลกระทบมหาศาลในอนาคตแนวคิดที่นักฟิสิกส์เรียกว่าเอฟเฟกต์ผีเสื้อ นักเขียนวิทยาศาสตร์หลายคนใช้การเดินทางข้ามเวลาเป็นเครื่องมือสำรวจประเด็นทางปรัชญาและจริยธรรมพวกเขาตั้งคำถามที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาเสรีภาพและผลกระทบของการตัดสินใจ ภาพยนตร์และซีรีส์วิทยาศาสตร์ ก็ได้นำเสนอมุมมองที่หลากหลายจาก บี เอ ซี เค ทู The Future ไปจนถึง Interstellar แต่ละเรื่องล้วนเสนอแนวคิดที่น่าสนใจเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการเดินทางข้ามเวลา แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือจินตนาการเหล่านี้ มักจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์คิดค้น และสำรวจวรรณกรรมวิทยาศาสตร์หลายครั้งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ ความลึกลับของเวลายังคงรอคอยการค้นพบ ตอน เก้า เทคโนโลยีสมัยใหม่กับการสำรวจเวลา เทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังนำเราเข้าใกล้ความลึกลับของเวลามากขึ้นทุกวันคอมพิวเตอร์ควอนตัมเครื่องมือวิจัยขั้นสูงและเทคโนโลยีการคำนวณสมรรถนะสูงกำลังเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ สามารถจำลองแบบจำลองทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนักวิทยาศาสตร์ สามารถสร้างแบบจำลองของจักรวาลในช่วงเวลาต่างๆ ค้นหาความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ในห้วงลึกของเวลา เทคโนโลยีควอนตัมเปิดมิติใหม่ของการสำรวจอนุภาคควอนตัมสามารถดำรงอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันนี่ คือกุญแจสำคัญที่อาจนำไปสู่ความเข้าใจใหม่ เกี่ยวกับธรรมชาติของเวลา เครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ Large Hadron Collider กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสำรวจความลึกลับของอนุภาคมูลฐานการชนอนุภาคด้วยพลังงานสูงช่วยให้นักฟิสิกส์เข้าใกล้ความจริงเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาล เทคโนโลยีเรดาร์ความละเอียดสูงและกล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ ช่วยให้เราสังเกตปรากฏการณ์ทางอวกาศที่เกี่ยวโยงข้องกับเวลาได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเราสามารถศึกษาการบิดงอของเวลาใกล้หลุมดำและปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่น่าพิศวง ปัญญาประดิษฐ์กำลังช่วยนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนค้นหารูปแบบ และสร้างทฤษฎีใหม่ๆเกี่ยวกับเวลาและอวกาศเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนวิธีที่เรามองและเข้าใจจักรวาล เรายังคงอยู่แค่จุดเริ่มต้นของการสำรวจ แต่เทคโนโลยีกำลังเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ความลึกลับของเวลายังคงรอคอยการค้นพบ ตอน สิบ ปรัชญาและความหมายของเวลา เวลาคือสิ่งที่เราสัมผัสได้แต่ไม่อาจจับต้องได้เป็นนามธรรมที่ซ่อนความลึกลับอันน่าพิศวงปรัชญา ตั้งแต่ยุคโบราณพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติอันซับซ้อนของเวลา อริสโตเติลเคยมองเวลาว่าเป็นการเคลื่อนไหวและการเปลี่ยนแปลงสำหรับเขาเวลาไม่ใช่สิ่งที่ดำรงอยู่อย่างอิสระ แต่เป็นการวัดการเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งแนวคิดนี้ ท้าทายความคิดเดิมๆเกี่ยวกับเวลา นักปรัชญาชาวเยอรมันอิมมานูเอล คานต์เสนอว่า เวลาเป็นรูปแบบการรับรู้ของมนุษย์ มันไม่ได้ดำรงอยู่จริงในตัวของมันเอง แต่เป็นวิธีที่สมองของเราจัดระเบียบประสบการณ์นี่ คือมุมมองที่ท้าทายความเข้าใจดั้งเดิมอย่างมาก ในทัศนะของฟิสิกส์แผนใหม่เวลากลายเป็นมากกว่าเส้นตรงที่ไหลไปข้างหน้า แต่กลับเป็นมิติที่ยืดหยุ่นโค้งงอและซับซ้อนไอน์สไตน์พิสูจน์ให้เห็นว่าเวลาไม่ใช่สิ่งคงที่แต่สามารถชะลอ หรือเร่งได้ขึ้นอยู่กับความเร็วและแรงโน้มถ่วง บางวัฒนธรรมมองเวลาแตกต่างกันออกไปชาวฮินดู เชื่อในวัฏจักรของกาลเวลาที่เป็นวงกลมขณะที่วัฒนธรรมตะวันตกมักมองเวลาเป็นเส้นตรงที่เคลื่อนไปข้างหน้าความหลากหลายนี้ เตือนเราว่าการรับรู้เวลาขึ้นอยู่กับมุมมองและบริบท ปรัชญาสมัยใหม่ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราสามารถควบคุมเวลาได้หรือไม่ เวลามีอยู่จริง หรือเป็นเพียงภาพลวงตาของการรับรู้ คำถามเหล่านี้ยังคงรอคำตอบและนั่นคือความมหัศจรรย์ของการสำรวจ ตอน สิบเอ็ด เวลากับความทรงจำของมนุษย์ เวลาไม่เพียงแต่เป็นมโนทัศน์ทางฟิสิกส์ แต่ยังเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ความทรงจำคือสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบันที่ซ่อนเร้นความลึกลับของการรับรู้เวลา นักประสาทวิทยาค้นพบว่าความทรงจำไม่ได้เป็นเพียงการบันทึกข้อมูลแบบตายตัว แต่เป็นกระบวนการที่มีชีวิตมันถูกสร้างดัดแปลงและเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เราระลึกถึงราวกับว่าความทรงจำเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่หายใจและเติบโต สมองของเราสร้างภาพเรื่องราวขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่เราระลึกถึงอดีตบางครั้งความทรงจำถูกเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัวอารมณ์ประสบการณ์ใหม่และบริบทสามารถแก้ไขความทรงจำได้อย่างไม่น่าเชื่อ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเวลาในความรู้สึกของมนุษย์ไม่เหมือนเวลาทางฟิสิกส์บางช่วงเวลาดูเหมือนจะผ่านไปอย่างช้าๆบางช่วงเวลาก็ดูราวกับหายไปในพริบตาความรู้สึกของเวลาขึ้นอยู่กับอารมณ์ประสบการณ์และสภาวะจิตใจ ในบางวัฒนธรรมความทรงจำถูกมองว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการเดินทางข้ามเวลาเราสามารถย้อนกลับไปสู่อดีตผ่านความทรงจำสัมผัสกับช่วงเวลาที่ผ่านมาราวกับว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ โรคความทรงจำเสื่อมเช่นอัลไซเมอร์เตือนเราถึงความเปราะบางของเวลาในจิตใจมนุษย์เมื่อความทรงจำเลือนหายเวลาดูเหมือนจะสูญหายไปพร้อมกันราวกับว่าชีวิตกำลังหลุดลอยออกจากห้วงเวลา เราคือผู้เดินทางข้ามเวลาที่แท้จริงด้วยความทรงจำอารมณ์และประสบการณ์ที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกัน ตอน สิบสอง เวลากับอารยธรรมมนุษย์ เวลาคือเส้นทางแห่งอารยธรรม เป็นบันทึกการเดินทางของมนุษยชาติผ่านยุคสมัยต่างๆแต่ละช่วงเวลาทิ้งร่องรอยแห่งความคิดวัฒนธรรมและความก้าวหน้าของเราไว้ อารยธรรมโบราณต่างให้ความหมายกับเวลาอย่างน่าสนใจชาวบาบิโลเนียน สร้างระบบนับเวลาที่ซับซ้อนชาวมายาพัฒนาปฏิทินที่แม่นยำราวกับนาฬิกาอะตอมพวกเขามองเวลาเป็นวงจรที่หมุนเวียนมากกว่าเส้นตรง จีนโบราณมีแนวคิดเรื่องเวลาที่แตกต่างเชื่อในวงจรของธาตุและพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่วัฒนธรรมตะวันตกเริ่มมองเวลาเป็นเส้นตรงที่เคลื่อนไปข้างหน้าอันเป็นผลจากอิทธิพลของศาสนาและวิทยาศาสตร์ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับเวลาอย่างสิ้นเชิงนาฬิกาไอน้ำและนาฬิกาเครื่องกลเริ่มแบ่งเวลาออกเป็นหน่วยที่แน่นอน เวลากลายเป็นทรัพยากรที่ต้องจัดการและควบคุม เทคโนโลยียุคดิจิทัลทำให้เวลากลายเป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นมากขึ้น เราสามารถเชื่อมต่อกับทุกที่ทั่วโลกในพริบตาข้ามพ้นขีดจำกัดทางกายภาพของเวลาและระยะทาง แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เรารู้สึกเร่งรีบมากขึ้น นักประวัติศาสตร์มองว่าเวลาคือเครื่องมือในการเข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติ แต่ละช่วงเวลาทิ้งบทเรียนและร่องรอยแห่งความเป็นมนุษย์ไว้ให้เราได้เรียนรู้และไตร่ตรอง ตอน สิบสาม เวลากับชีวิตและธรรมชาติ เวลาไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดทางฟิสิกส์ แต่เป็นพลังชีวิตที่หล่อหลอมทุกสิ่งรอบตัวเราในโลกธรรมชาติ เวลาคือเรื่องราวแห่งการเปลี่ยนแปลงการเติบโตและวงจรชีวิตอันน่าพิศวง ต้นไม้บอกเล่าเรื่องราวของเวลาผ่านวงปีที่ซ้อนทับกันนักวิทยาศาสตร์ สามารถอ่านประวัติศาสตร์ของโลกผ่านวงปีของต้นไม้ โดยแต่ละวงบอกเล่าเรื่องราวของสภาพภูมิอากาศภัยพิบัติและการเปลี่ยนแปลงในอดีต สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมีความสัมพันธ์กับเวลาที่แตกต่างกันแมลงบางชนิด ใช้ชีวิตเพียงแค่วันเดียวขณะที่เต่ายักษ์ย้ายสามารถมีชีวิตยืนยาวหลายร้อยปีบางพืชอาศัยอยู่นับพันปี แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของการรับรู้เวลา ระบบนิเวศมีจังหวะการเปลี่ยนแปลงที่ซับซ้อนวัฏจักรของฤดูกาลการย้ายถิ่นของสัตว์ และการผสมพันธุ์ต่างๆล้วน เป็นการเต้นรำของเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ละช่วงเวลานำมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัว นักชีววิทยาค้นพบว่าแม้แต่ ดี เอ็น เอ ก็มีความทรงจำเกี่ยวกับเวลา รหัสพันธุกรรมเก็บบันทึกประวัติศาสตร์วิวัฒนาการมาหลายล้านปี เรามีรหัสพันธุกรรมที่เชื่อมโยงเราย้อนกลับไปถึงบรรพบุรุษแรกๆของสิ่งมีชีวิต การกลายพันธุ์การคัดเลือกโดยธรรมชาติและวิวัฒนาการล้วน เป็นเรื่องราวของเวลาที่ดำเนินไปอย่างช้าๆ แต่มีพลังอันน่าเกรงขามสิ่งมีชีวิตปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เวลาไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นผู้สร้างเป็นพลังแห่งการปรับตัวการเติบโตและการค้นพบเราเป็นเพียงส่วนเล็กๆของวงจรอันยิ่งใหญ่นี้ ตอน สิบสี่ เวลากับจิตวิญญาณและความเชื่อ เวลาไม่เพียงแต่เป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่ยังเป็นมโนทัศน์ที่ลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ ทุกวัฒนธรรมล้วน มีมุมมองอันน่าพิศวง เกี่ยวกับเวลาที่เกินกว่าการวัดและคำนวณ ศาสนาพุทธมองเวลาเป็นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดแนวคิดกรรมและการเวียนว่ายในวัฏสงสารเชื่อมโยงเวลาเข้ากับการพัฒนาทางจิตวิญญาณชีวิตแต่ละชาติ คือการเดินทางข้ามเวลาที่ยาวนาน ในวัฒนธรรมฮินดูเวลามีความหมายลึกซึ้งกว่าการนับวันพระเจ้าชัยนะชีเวอร์ เป็นทั้งผู้สร้างและทำลายสัญลักษณ์ของวงจรอันไม่มีที่สิ้นสุดของเวลาที่หมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง วัฒนธรรมของชาวอเมริกันพื้นเมืองมองเวลาแบบวงกลมเชื่อว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงกันอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ได้แยกออกจากกัน แต่ดำรงอยู่พร้อมกันนี่คือมุมมองที่ท้าทายแนวคิดเส้นเวลาแบบตะวันตก นักปรัชญาและนักวิญญาณนิยมมองว่าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตาจิตวิญญาณดำรงอยู่เหนือการรับรู้ทางกายภาพบางทฤษฎี เสนอว่าจิตวิญญาณสามารถเคลื่อนที่ข้ามเวลาได้ บางความเชื่อกล่าวว่าความทรงจำประสบการณ์และพลังจิตสามารถทะลุทะลวงข้อจำกัดของเวลาได้เรื่องราวของการเห็นอดีตชาติประสบการณ์นอกร่างกายล้วนท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเรา เวลาอาจเป็นมากกว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้เป็นปริศนาที่รอการค้นพบ แต่ละวัฒนธรรมมีคำตอบเป็นของตนเอง ตอน สิบห้า เวลากับความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด ในขอบเขตของความรู้และจินตนาการเวลาคือประตูสู่โลกที่ไร้ขีดจำกัดทุกสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้อาจกลายเป็นความจริงในวันพรุ่งนี้ ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์สอน เราเสมอว่าความเป็นไปได้นั้นกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ นักฟิสิกส์ทฤษฎีบางคนเสนอแนวคิดว่าจักรวาลของเรามีมากกว่าหนึ่งมิติทฤษฎีสายเชือก และทฤษฎีหลายมิติบอก เราว่าอาจมีจักรวาลคู่ขนานที่ดำรงอยู่พร้อมกันแต่ละจักรวาลอาจมีกฎเกณฑ์และเส้นเวลาที่แตกต่างกัน จินตนาการถึงโลกที่ซ้อนทับกันที่ซึ่งการกระทำของเราในปัจจุบันอาจส่งผลกระทบย้อนกลับไปในอดีต หรือการตัดสินใจในปัจจุบันอาจสร้างเส้นเวลาใหม่ขึ้นมาความเป็นไปได้ดูจะไร้ขีดจำกัด ทฤษฎีควอนตัมเปิดเผยว่าอนุภาคขนาดเล็กสามารถดำรงอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันนี่ คือประตูสู่ความเป็นไปได้ที่เรายังไม่อาจเข้าใจการสื่อสารข้ามเวลาการเชื่อมต่อระหว่างมิติอาจไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่กำลังสำรวจแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆ เกี่ยวกับเวลาบางทฤษฎีเสนอว่าเราอาจสามารถสร้างเครื่องจักรเวลา หรือช่องทางลัดในอวกาศเวลาได้ในอนาคต ความอยากรู้ของมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่งทุกคำถามที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้วันนี้ อาจกลายเป็นความจริงในวันพรุ่งนี้ เรายังคงค้นหาสงสัยและท้าทายขีดจำกัดของความรู้ต่อไป เพราะนั่นคือวิญญาณของนักสำรวจ ความอยากรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตอน สิบหก เวลากับเทคโนโลยีอนาคต เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารับรู้และเข้าใจเวลาปัญญาประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ควอนตัมและเทคโนโลยีล้ำสมัยกำลังเปิดประตูสู่มิติใหม่ของการสำรวจเวลาอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คอมพิวเตอร์ควอนตัมสามารถประมวลผลข้อมูลได้เร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิมหลายล้านเท่า มันสามารถจำลองแบบจำลองทางฟิสิกส์ที่ซับซ้อนได้อย่างที่เคยเป็นไปไม่ได้นักวิทยาศาสตร์ สามารถสร้างแบบจำลองของจักรวาลในช่วงเวลาต่างๆ ได้อย่างใกล้เคียงที่สุด ปัญญาประดิษฐ์กำลังช่วยนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนค้นหารูปแบบ และสร้างทฤษฎีใหม่ๆเกี่ยวกับเวลาและอวกาศเครื่องมือเหล่านี้ ช่วยให้เราเข้าใกล้ความลึกลับของเวลามากขึ้น เทคโนโลยีการสแกนสมองสมัยใหม่ เริ่มเปิดเผยความลับของความทรงจำและการรับรู้เวลานักประสาทวิทยา สามารถติดตามการทำงานของสมองในขณะระลึกถึงอดีต หรือจินตนาการถึงอนาคต นักวิจัยกำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่อาจช่วยให้เราสื่อสารข้ามเวลาได้ไม่ใช่การเดินทางทางกายภาพ แต่เป็นการเชื่อมต่อทางข้อมูล และความคิดบางทฤษฎีเสนอว่า เราอาจสามารถส่งสัญญาณข้ามช่วงเวลาได้ เทคโนโลยีเซ็นเซอร์และอุปกรณ์วัดสมัยใหม่ ช่วยให้เราสังเกตปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับเวลาได้อย่างละเอียดมากขึ้น เราสามารถวัดการบิดงอของเวลาที่ระดับอนุภาคขนาดเล็กมากได้ เรายังคงอยู่แค่จุดเริ่มต้นของการสำรวจ แต่เทคโนโลยีกำลังเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่เราไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้ ความลึกลับของเวลายังคงรอคอยการค้นพบ ตอน สิบเจ็ด เวลากับจริยธรรมแห่งอนาคต หากเราสามารถเดินทางข้ามเวลาได้เราจะเผชิญกับความท้าทายทางจริยธรรมที่ซับซ้อนและน่าสะพรึงกลัวที่สุดสิทธิและความรับผิดชอบในการควบคุมเวลาจะกลายเป็นประเด็นที่ท้าทายที่สุดของมนุษยชาติ จินตนาการถึงอำนาจในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์หากคุณสามารถป้องกันสงครามยับยั้งการฆาตกรรม หรือหยุดการทำลายล้างต่างๆ คุณจะทำหรือไม่ แต่การเปลี่ยนแปลงอดีตจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อเส้นเวลาปัจจุบัน นักปรัชญาตั้งคำถามที่ลึกซึ้งหากเรามีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงอดีต เราจะยังคงมีเสรีภาพในการตัดสินใจหรือไม่ ความรู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับอนาคตจะทำลายความเป็นธรรมชาติของมนุษย์หรือไม่ กฎเกณฑ์ทางจริยธรรมในการเดินทางข้ามเวลาจะต้องเข้มงวดเพียงใด ใครจะเป็นผู้ควบคุม มนุษย์จะสามารถต้านทานการล่อลวงของการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ เพื่อประโยชน์ส่วนตนได้หรือไม่ บางทฤษฎีเสนอว่าธรรมชาติของจักรวาลมีกลไกป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะทำลายความสมดุลของเส้นเวลานี่ อาจเป็นการป้องกันทางธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจ ความรับผิดชอบของนักสำรวจเวลาจะหนักหนาสาหัสเพียงใด การมีอำนาจเหนือเวลาต้องมาพร้อมกับความระมัดระวังและปัญญาอันสูงส่งเราจะต้องตระหนักถึงผลกระทบของการกระทำทุกอย่าง เรายังคงสำรวจค้นหาและตั้งคำถาม ตอน สิบแปด เวลากับจุดเริ่มต้นของจักรวาล จุดเริ่มต้นของจักรวาลคือปริศนาที่ท้าทายที่สุดในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เวลาก่อนการระเบิดครั้งใหญ่ บิ๊กบาง เป็นดินแดนที่มืดมิดและลึกลับที่สุดที่มนุษย์พยายามค้นหา ทฤษฎีการระเบิดครั้งใหญ่เสนอว่าจักรวาลเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ที่มีความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงสุดในเสี้ยววินาทีแรกของการกำเนิดพลังงานและสสารยังไม่แยกออกจากกันเวลาและอวกาศเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างที่เรายังไม่อาจเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ นักฟิสิกส์ทฤษฎีพยายามสำรวจ เวลาก่อนเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนการระเบิดครั้งใหญ่บางทฤษฎีเสนอว่าอาจมีจักรวาลก่อนหน้านี้ หรือบางทฤษฎีว่าการระเบิดครั้งใหญ่อาจเป็นเพียงวงจรของการขยายตัวและการยุบตัวของจักรวาล ทฤษฎีเส้นเวลาแบบวงกลม Cyclic Model เสนอว่าจักรวาลอาจมีการเกิดดับเป็นวงจรการระเบิดครั้งใหญ่ อาจเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกดั่งหัวใจที่บีบและขยายตัวอย่างต่อเนื่องแต่ละครั้งของการระเบิดอาจสร้างจักรวาลที่แตกต่างกันออกไป ความท้าทายที่สำคัญคือเราจะเข้าใจเวลาก่อนเวลาได้อย่างไร สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาเพื่อเข้าใจเวลาในลักษณะเส้นตรงแต่จักรวาลอาจมีความซับซ้อนมากกว่านั้นหลายเท่า นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าเราอาจต้องใช้ฟิสิกส์ควอนตัมแบบใหม่ เพื่อเข้าใจจุดกำเนิดของจักรวาลและธรรมชาติที่แท้จริงของเวลา เรายังคงยืนอยู่บนขอบเขตของความรู้ที่รอการค้นพบ ตอน สิบเก้า เวลากับความเป็นไปได้สุดขอบฟ้า ขอบเขตของเวลายังคงเป็นดินแดนที่รอการค้นพบอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนักสำรวจแห่งความรู้กำลังผลักดันขีดจำกัดของความเป็นไปได้ท้าทายแนวคิดเดิมๆและแสวงหาความจริงที่ซ่อนเร้นในห้วงลึกของจักรวาล ทฤษฎีหลายมิติเปิดประตูสู่โลกที่เกินกว่าจินตนาการมีความเป็นไปได้ว่าจักรวาลของเราอาจมีหลายชั้นหลายมิติที่ซ้อนทับกันแต่ละมิติอาจมีกฎเกณฑ์และความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าเราอาจอยู่ในจักรวาลที่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของความเป็นจริงอันกว้างใหญ่ราวกับว่าเรากำลังดำรงอยู่ในหยดน้ำเล็กๆของมหาสมุทรแห่งความเป็นไปได้ รูหนอน Wormholes ยังคงเป็นความหวังสำหรับการเดินทางข้ามเวลาและอวกาศนักวิทยาศาสตร์จินตนาการถึงช่องทางลัดที่จะช่วยให้เราข้ามระยะทางอันมหาศาลในเสี้ยววินาที โดยการพับพื้นที่และเวลาเข้าหากัน เทคโนโลยีควอนตัมเปิดเผยโลกที่เหนือกว่าความเป็นจริงที่เราเคยรับรู้อนุภาคขนาดเล็กสามารถดำรงอยู่และเชื่อมต่อกันในรูปแบบที่ท้าทายความเข้าใจการสื่อสารควอนตัมอาจเป็นกุญแจสำคัญสู่มิติใหม่ของการรับรู้ บางทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นเสนอว่าจิตสำนึกอาจมีความเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาลมากกว่าที่เราคิดอาจมีช่องทางการสื่อสารที่เรายังไม่เข้าใจซ่อนอยู่ในชั้นลึกของความเป็นจริง เรายังคงยืนอยู่เพียงริมขอบของความรู้ทุกคำถามที่เราตอบได้ก็ยังคงนำมา ซึ่งคำถามใหม่ๆอีกมากมายนี่คือความมหัศจรรย์ของการสำรวจ ตอน ยี่สิบ บทส่งท้าย ปริศนาแห่งเวลา เวลา คำที่ดูเรียบง่ายแต่ซ่อนความลึกลับอันน่าพิศวงที่สุดในจักรวาลเราได้สำรวจเส้นทางแห่งเวลาผ่านมุมมองหลากหลายจากทฤษฎีทางฟิสิกส์ไปจนถึงความรู้สึกส่วนตัวของมนุษย์ ตลอดการเดินทางครั้งนี้เราค้นพบว่าเวลาไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนที่ของเข็มนาฬิกาแต่เป็นพลังอันซับซ้อนที่หล่อหลอมทุกสิ่งรอบตัวเรามันเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายเป็นทั้งปริศนาและคำตอบ ไอน์สไตน์เคยกล่าวว่าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตา แต่มันเป็นภาพลวงตาที่มีพลังยิ่งใหญ่ที่สุดมันสามารถบิดงอยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เราเคยคิด เรายังคงยืนอยู่เพียงริมขอบของความรู้ทุกคำถามที่เราตอบได้ก็ยังคงนำมา ซึ่งคำถามใหม่ๆอีกมากมายความลึกลับของเวลายังคงรอคอยการค้นพบและนักสำรวจเช่นเราจะยังคงมุ่งหน้าต่อไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดในเส้นเวลาเราคือส่วนหนึ่งของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ เราคือผู้สำรวจนักคิดและนักฝันที่จะยังคงค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับของจักรวาล เวลาไม่ใช่สิ่งที่เราเป็นทาสหากแต่เป็นเส้นทางที่เราสร้างขึ้นทุกก้าวเดินทุกการตัดสินใจล้วนเป็นการเดินทางข้ามเวลาที่แท้จริง ความอยากรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดจะยังคงนำเราไปสู่การค้นพบครั้งใหม่ๆต่อไป